ปารีณาเนี่ยเรื่องของตัวเองไม่พูดชอบพูดเรื่องคนอื่น <laughs> ตัวเองโดนไม่แถลงข่าวว่าจะทำยังไงตัวเองไม่แถลงข่าวหลบหนี แอบไปโพสต์เฟซบุ๊ก บอกเสรีก็เหมือนกันนะต้องโดนเหมือนกัน ปารีณาโพสต์โวยเสรีพิศุทธ์ก็ถูกกล่าวหาบุกรุกป่าควรถูกชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรงเหมือนกันเอ้ามาแล้ว นะเอ๋มาแล้วเอ๋นะเอ๋ตั้งตัวได้แล้ว ออกมากัดเสรีพิศุทธ์ครับ บอกเสรีพิศุทธ์ก็ ควรถูกชี้มูลผิดจริยธรรมร้ายแรงเหมือนกันเพราะโดน กล่าวหาบุกรุกป่า นะครับนะก็เอาว่ากันไปที่เสรีว่าไงนะ เอ๋เขาบอกว่าพี่ควรจะโดนชี้ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงก็แล้วแต่พี่นะ ก็ซัดกันไปอ่ะเห็นปปช.มีบอกอีก10 คนจะโดน นะครับ นะฮะอาจจะว่ายังไงล่ะเสรีจะโดนหรือเปล่า นะครับ นะครับก็ว่ากันไปเนี่ยนะ ปารีณาเนี่ยเรื่องของตัวเองไม่พูดชอบพูดเรื่องคนอื่น <laughs> ตัวเองโดนไม่แถลงข่าวว่าจะทำยังไงตัวเองไม่แถลงข่าวหลบหนี แอบไปโพสต์เฟซบุ๊ก บอกเสรีก็เหมือนกันนะต้องโดนเหมือนกันนะไปเหน็บคนอื่นอีกอะ เรื่องตัวเองเนี่ยบางคนบอกหาพวก นะหาพวกนะเรื่องตัวเองไม่พูดไม่ชี้แจงอะนะครับเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปอะไรเกิดขึ้น นะ พลเอกประยุทธ์หนุนประชาธิปไตยในเมียนมา พูดย้ำสองหนสนับสนุนประชาธิปไตยในเมียนมาหลังมินออนไลน์ ส่งจดหมายชี้แจงเหตุยึดอำนาจก็ยึดอำนาจมาเหมือนกันนะประยุทธ์ก็หัวหน้าคณะรัฐประหารเก่า นะเขาเรียกอะไรรุ่นพี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไง ก็ต้องสนับสนุนรุ่นน้องอ่ะมินออนไลน์เนี่ยนะก็เนี่ยสนับสนุนประชาธิปไตยในเมียนมา การยึดอำนาจเอารถถังออกมาเนี่ยนะประชาธิปไตย ก็ต่อไปก็ไม่ต้องเลือกตั้งนี่ นะอยากทำอะไรก็เข็นรถถังออกมาปืนใหญ่แล้วก็บอกอ้าวกูยึดประเทศเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนอะไรหมด นะเอาตามกูนี่แหละอ้าวแล้วประชาชนน่ะปากเสียงประชาชนไม่ต้องพูดเนี่ยลุงตู่เนี่ยพูดย้ำสองหนเนี่ยนี่ข่าวจากมติชนออนไลน์นะ ผมไม่ได้พูดเอง นะครับ นะผมไม่ได้พูดเองนะครับ ไม่ได้พูดเองนะครับ นี่อะไรครับ ตำรวจบอกตีหม้อมีความผิดตำรวจกลางกฎหมายเตือนม็อบ ทำเสียงอื้ออึง ตีหม้อตีไหยังมีความผิดเลยนะ นะครับ เนี่ยตำรวจไทยเรานะแม่เก่งนะเก่งกฎหมายจริงๆเลยตำรวจไทยเนี่ย นะครับตีหม้อมีความผิดพี่น้องตีหม้อมีความผิดไหม นะตีหม้อตีไหไม่ใช่ความหมายอื่นนะตีหม้อความหมายอื่นมีภาษาไทย นะตีหม้อก็เป็นไงเตือนม็อบ เพราะทำเสียงอื้ออึงอ๋อนะบอกแล้วอย่าตีหม้อนะตีหม้อก็ยังเล่นงานนะครับ ปล่อยเขาบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ นะครับ ปล่อยบ้าง นะพี่น้องตำรวจนะครับ อย่าไปดำเนินคดีเขาทุกเรื่องทุกอะไรปล่อยไปบ้างนะครับ ตีหม้อตีไหก็ปล่อยไปเถอะโอ้ยนะพูดก็ไม่ได้ ตีหม้อก็ไม่ได้ตีไหก็ไม่ได้ให้ทำอะไร นะครับประชาธิปไตยมันก็น่าจะมีเสรีภาพอะไรบ้าง นะเสรีพิศุทธ์มาแล้วครับเสรีพิศุทธ์ด่ากราดบอกสิระโชโง่สมคบคิดกรมป่าไม้หรือคดีสร้างบ้านลุกแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วเสรี มาแล้วพี่เสรีวีรบุรุษนาแกมาแล้วจุกรู จุกรูมาแล้ว เสรีหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่กรมป่าไม้ดำเนินคดีกับตนในความผิดฐานสร้างบ้านลุกล้ำแม่น้ำเจ้าพระยา มาแล้วครับว่าเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างตนกับนายศิระ นะ และไปสมคิดกับบรรดานักร้อง และกรมป่าไม้เนื่องจากนายศิระ โดนเสรีฟ้องอยู่หลายคดีประกอบกับนายศิระพยายามทำผลงานเรียกเงินจากพรรคพลังประชารัฐ ยืนยันว่า อัยการเคยยกฟ้องไปแล้วปี52กรณีที่ตนไม่ได้ขออนุญาต นะ ในการก่อสร้างท่าเรือเนื่องจากเข้าใจว่าต้องขออนุญาตเพียงกรมเจ้าท่าเท่านั้นอ๋อยกฟ้องเพราะขาดเจตนา นะครับ นะ ขออนุญาตเฉพาะกรมเจ้าท่าแต่ไม่ได้ ขออนุญาตกรุงเทพก็เขาสู้คดีจนจบไปแล้วขาดเจตนา นะเป็นการกระทำเดียวกันจะเอามาดำเนินคดีอีกไม่ได้ นะครับถ้าเป็นอย่างที่พี่เสรีว่าเนี่ยถ้าเขามีการส่งฟ้องและการกระทำเดียวกันก็ตัดสินก็จบแล้ว ถ้าใครเอามาร้องเรียนเอามากล่าวหาใหม่นี่ก็ซวยก็ชิบหายกันนี่ เพราะคดีอาญาเขาบอกการกระทำเดียวกันจะโดนลงโทษ2 ครั้งไม่ได้ แล้วถ้ามีการตัดสินยกฟ้องขาดเจตนาแล้วจะเอามาฟ้องใหม่ไม่ได้เพราะสิทธิในการดำเนินคดีอาญามาฟ้องระงับ ตามประมวลกฎหมายวิธีวินาความอาญามาตรา39โอ้ถ้าเป็นจริงแบบที่พี่เสรีพูดนี่คู่กรณีพี่เสรีนี่ก็ติดคุกติดตารางไปหาดิ นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าการกระทำเดียวกัน ตัดสินไปแล้วว่าเสรีขาดเจตนาเพราะเข้าใจว่าขออนุญาตเฉพาะกรมเจ้าท่าไม่ได้ขออนุญาตกรุงเทพ เอาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไอ้คนที่เอามาแถลงข่าวนี่ก็ติดคุกติดตารางกันไปหาดิ นะ เนี่ยฟังจากพี่เสรีพูดส่วนใหญ่พี่เสรีแกแม่นกฎหมายอยู่แล้วผมเชื่อมือ เคยคุยกับแกหลายครั้ง เป็นแหล่งข่าวเนี่ย นะเสรียังตั้งข้อสังเกตว่าการดูแลการลุกล้ำลำน้ำเป็นอำนาจของหน่วยงานใดกรมป่าไม้มีสิทธิ์อะไรมาดำเนินคดีกับตนเอาชิบหายแล้วมึง ถ้าเป็นอย่างเสรีว่านี่กรมป่าไม้ถ้าพวกเองไม่มีสิทธิ์เนี่ยแล้วเองมาเล่นเขาเนี่ยชิบหาย157เนี่ย นะหรือไม่ก็ถ้าไม่ใช่157ก็โดนหมิ่นประมาท นะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่ากลั่นแกล้งเขาหรือเปล่า ทั้งที่เรื่องของการก่อสร้างท่าเทียบเรือเป็นอำนาจของกรมเจ้าท่า มิฉะนั้นโรงแรมต่างๆรวมถึงสะพานข้ามแม่น้ำ และสภาคงผิดหมด และไม่ได้ขออนุญาตกรมป่าไม้เลยเอาละมึงละงานนี้เจอสวนแล้วชิบหายแล้วที่ กรมป่าไม้คุณเกี่ยวข้องอะไร นะมันเป็นเรื่องกรมเจ้าท่า เนี่ยหน่วยงานต่างๆสภาไปขออนุญาตกรมป่าไม้เอาลำลิงในงานนี้นะครับ นะกรมป่าไม้เหนื่อยแล้วครับ นะแบบนี้จะต้องแจ้งความดำเนินคดี จะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับนายชวนด้วยไหมเพราะสร้างสภาไม่ได้ขออนุญาตกรมป่าไม้เอาละมึงละสิเจอของแท้เข้าไปแล้ว โอ้ย คำว่าป่าหมายถึงที่ดินไม่ได้หมายถึงแม่น้ำเอาละสิเอาแล้วไป นะ เสรีไปศึกษากฎหมายแล้วป่าหมายถึงดินไม่ใช่ถึงน้ำ เอาละสิครับบุกรุกลำน้ำไม่ใช่บุกรุกป่าเอ๋ เองรีบลบโพสเลยลบโพสเลยเดี๋ยวพี่เสรีกันฟ้องหมิ่นประมาท รีบพบรีบลบโพสลบโพส นะเชื่อผมเอ๋รีบลบเลยนะมีใครแคปไปหรือยังไม่รู้นะไปบอกว่าเสรีบุกรุกป่าเสรีบอกแล้วครับ ป่าหมายถึงดินไม่ได้หมายถึงน้ำ บุกรุกลำน้ำไม่ใช่บุกรุกป่า พวกนี้มันโง่ เรื่องมันคดีนี้ก็ขาดอายุความไปแล้ว นะ แล้วก็ขาดอายุความไปแล้วเอ้าขาดอายุความก็สิทธิ์ดำเนินคดีอาญาแล้วครับ แล้วเอามาแถลงข่าวเพื่อ ทำลายชื่อเสียงเอ้าซวยอีกทิพหายโดนหลายดอกเลย ที่จะฟังอย่างเสรีพูดเป็นเรื่องจริงเนี่ยคดีขาดอายุความไปแล้วพี่น้องครับ สิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาระงับ นะ แล้วเพราะนั้นคุณจะเอามาเป็นไงแถลงข่าวนะไม่ได้ ตายหาแล้วมึงนะใครไปเล่นเสรีงานนี้แม่งโดนหลายดอกเลยฟังนะ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตนลงพื้นที่ หาเสียง กลับมาก็จะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกูว่าแล้ว อย่าไปเล่นกับเสรีวีรบุรุษนาแก กูบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับแกแกแม่นกฎหมาย นะ แกอดีตผบ.ตร.ตรงฉินวีรบุรุษนาแกไม่ใช่นาเกนะ จุกรู ตายห่าละมึงเนี่ยเดี๋ยวแกกลับมาเช็คบินทุกคน นะครับเช็คบินทุกคนที่เกี่ยวข้อง นะแล้วก็มีทนายคนนะครับที่ไปร้องท่านที่สำนักงานเลขาธิการศาลด้วยอีกคนนึง นะชื่อนายสุพัฒน์พจน์ ฝากพี่เสรีดูแลทนายคนนี้หน่อยนะ ไอ้คนนี้ชอบแซะผมเรื่อยเนี่ยชื่อนายสุพัฒน์พจน์หรือก็เรียกมหาพจน์ เนี่ยคนนี้ฝากดูแลหน่อย ฝากดูแลหน่อย นะ เห็นได้ข่าวว่านายสุพัฒน์พจน์นี่ก็กลุ่มเดียวกับนายสิทธาพี่เสรี ยังไงจัดดู ฝากเผื่อผมด้วย ฝากเผื่อผมด้วยนะครับ ฝากเผื่อผมด้วยนะนายสุพัฒน์พจน์เนี่ยที่ไปยื่นเนี่ย ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายอะไรดูแลให้สักหน่อยนะ ไปยื่นพี่เสรีที่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะ ฝากดูแลให้หน่อย นะครับ รวมทั้งขณะนี้ตนได้ดำเนินการส่งเรื่องถึงคณะรัฐมนตรีให้เรียกคืนเครื่องราชจากนายสิระ เนื่องจากเคยติดคุกมาก่อนโอ้โหโดนหลายดอก มาสิระจะไปไหวไหม นะเก็บทรงอยู่ว่าไม่รู้ก็เอาสิระก็เป็นไงสู้ๆเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เป็นธรรมนี่กำลังอ่านในบทสัมภาษณ์ของนายของพี่เสรีเนี่ย สิระไหวไหมไหวก็สู้ สู้กันไปเลย นี่พี่เสรีบอกเดี๋ยวจะแจ้งครม.เรียกคืนเครื่องราชในสิระเพราะเคยติดคุกมาก่อนเอาสิระว่าไงไหม เอาว่ากันไปว่ากันไป พร้อมทั้งกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าสมัยตนเป็นหนุ่มๆ นะพวกนี้ไม่เหลือแน่ นะ ไปถามความหมายวีรบุรุษนาแกได้เลยว่าตนได้ฉายามาได้อย่างไรสิระกับตนเป็นสสที่ศีลไม่เสมอกันเอา พี่เสรีเขาบอกสิระ นะว่าคุณศีลไม่เสมอกันนะ แปลว่าอะไรก็ไปตีความมันเอง ศีลไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันตนเป็นสสที่ควบตำแหน่งอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่นายสิระเป็นสสที่เคยเป็นอดีตนักโทษโอ้โห โอ้ยโดนตะละดอกนี่กูแบบจุกเลยเนี่ยวันตรุษจีนเนี่ย พี่เสรีถ้าฟังอยู่กับสินเซียอยู่ทีนี้ว่าใจนะสิระด้วย นะผมเนี่ยอวยพรทั้งสองคนเนี่ยรายการผมยังให้ความเป็นธรรม โอ้ยฟังแล้วตะดอกนะ พี่เสรีบอกสิระว่าพวกไม่เคยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาโอ้โห วาทะโบราณเลยนะครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก่อนจะเตือนว่าปลายปีนี้เจออีกคดีแน่โอ้โหเสรีบอกแล้วครับ นะขู่ว่าจะใช้สิทธิตามกฎหมายไม่มีความผิด